สวัสดีค่ะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นข้อสี่เนาะ ก็ยังเป็นเรื่องของกราฟเหมือนกับข้อสามนะคะ แต่ข้อนี้เนี่ยเขาจะให้หาการการกระจัดนะคะ แล้วก็หาระยะทางทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็หาว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่ในกับทิศก็คือสวนกลับไปยังทิศทางเดิมแบบตรงไปแล้วเนี่ย แล้วอยู่ๆก็ย้อนกลับมาทางทิศทางเดิมเนี่ย ในเวลาที่เวลาที่เท่าไหร่นะคะ และก็หาความเร่ง ความเร่งที่เวลาที่หนึ่งวินาทีมีค่าเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เรามาดูนะคะ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้นิดนึง ข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ให้หาการกระจัดคือ S นี้นะคะ หาได้นี่คือกราฟของความเร็วกับเวลานะคะ ก็หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยครูจะแบ่งเป็นสองพื้นที่เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งสองรูปเลยนะคะ อ่ะ อีกสีนึงก็ได้นะคะ จึ๊บจึ๊บ อ่า นะคะ ให้อันนี้เป็น เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็น เอ สอง เนาะ พื้นที่ใต้กราฟก็เกิดจาก เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะคะ อ่ะ พื้นที่ใต้กราฟนี้เนี่ยเป็นการกระจัดใช่ไหมคะ เราจะคิดบวกลบนะคะของกราฟด้วยเนาะ อ่ะ อันแรกเนี่ยพื้นที่ A นะคะ เราจะคิดตรงนี้เนาะ เอ หนึ่ง จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานนะคะ แล้วก็คูณสูงเนาะ จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คืออันนี้นะคะคือสองใช่ไหมอ่า อันนี้คือหกเนาะ สองบวกหกคูณสูงก็คือตรงนี้เนาะคือสี่นะคะ จะเท่ากับ ก็กดเครื่องคิดเลขเลขนะคะ สิบหกนะคะ สิบหกเมตรเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ เอ สอง เนาะ ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานเหมือนกันนะคะ ก็คืออะไรคะ สอง สี่ หก ใช่ไหมคะ หก เหมือนกัน บวกกับ ข้างล่างก็ตรงนี้นะคะ ก็สองเหมือนกันนะคะ แปดถึงสิบ คูณสูง อ่า เราการกระจัดนี่เราคิดทิศบวกลบนะคะ สูงนี่คือเป็นลบสี่เนาะ เราก็เอาลบมาด้วยนะคะ ลบสี่ เราจะได้เท่ากับลบสิบหกนะคะ เมตรเนาะ อ่ะ แล้วก็มาแทนนะคะ เอ หนึ่ง เป็นสิบหก บวกกับลบสิบหก ก็จะเท่ากับการกระจัดเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่ามันเนี่ย จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายมันเนี่ย คือจุดเดียวกันนะคะ โอเคนะ นี่คือข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ต่อมา สี่จุดสอง นะคะ ให้หาระยะทางนะคะ หรือ S นั่นเอง หาจากพื้นที่ใต้กราฟเหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่ใต้กราฟในที่นี้เนี่ย เราจะไม่ ไม่คิด เครื่องหมายบวกลบนะคะ ก็คือ เหมือนอันไหนที่เป็นลบแล้วก็กลายเป็นบวกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดบวกลบเนาะ เพราะว่าระยะทางก็คือ เอาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง มาบวก เอ สอง แต่ว่า เอ หนึ่ง ของเราเนี่ย อ้อ เอ หนึ่ง ของเราก็ สิบหก ก็ สิบหก นี่เลยค่ะ แต่ เอ สอง ของเราเนี่ย อ่ะ จากที่เป็นลบสิบหก ก็ต้องเอามาเป็น สิบหก นะคะ เอ สอง เนาะ เราก็จะได้ว่า สิบหก มาบวกกับ สิบหก นะคะ จะได้เท่าไหร่คะ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ เมตรนั่นเองนะคะ ข้อนี้ ข้อ สี่จุดสอง นะคะ ก็ตอบ สามสิบสอง เมตรนะคะ ต่อมาข้อ สี่จุดสาม เนี่ยเขาถามว่า วัตถุกลับทิศเมื่อเวลาเท่าใดนะคะ อ่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าจุดนี้เนี่ย วัตถุ มันกำลังมีการกระจัดไปในทิศทางลบใช่ไหมคะ แสดงว่ามันกำลังเคลื่อนที่กลับนั่นเองนะคะ เหมือนตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงบวกอยู่เนาะ ถ้ากลับมาเป็นอยู่ใน เพราะว่าเราหาตอนแรกเนี่ย เอ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ สิบหก เนาะ เอ สอง มันเท่ากับลบสิบหก ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ ตอนแรกมันเคลื่อนที่ไปได้ สิบหก แล้ว เคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้น ไปยังจุดตรงนี้ก็คือเป็น สิบหก เมตร แล้วเขาก็เคลื่อนที่กลับมานะคะ เป็นลบสิบหก เมตร ซึ่งมันหมายความว่ายังไงคะ กลับทิศตอนเวลา ศูนย์ t เท่ากับศูนย์จนถึง t เท่ากับหก แล้วก็มาจนถึง t เท่ากับ สิบสอง เขาจึงไม่มีการเคลื่อนที่ต่อไปแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าตรงนี้นี่เองที่หกเป็นเวลาที่ t เท่ากับหก วินาทีเนี่ยเป็นเวลา เป็นที่วัตถุ เป็นเวลาที่วัตถุกลับทิศนั่นเองนะคะ ต่อมา สี่จุดสี่ ความเร่งที่เวลา หนึ่ง วินาที อ่ะ เรามาดูให้ชัดๆนะคะ สเกลย่อยของกราฟนี้เนี่ย ในแกน x ก็คือเป็นเวลาใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้สอง แสดงว่าครึ่งหนึ่งของสองเนี่ย มันคือตรงไหนคะ ครึ่งหนึ่งของสอง คือจุดนี้ใช่ไหมคะ จุดนี้ ปึ๊บ จุดนี้เนี่ย มีความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ เรา อ่ะ เดี๋ยวเราจะขีดตรงนี้เป็น น่าจะเป็นครึ่งหนึ่งของสองก็น่าจะเป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ความเร่งเนี่ย ของกราฟความเร็วกับเวลาเราสามารถหาได้จาก ความเร่งเนี่ย เราหาได้จากความชันใช่ไหมคะ ซึ่งความชันก็คือเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งนะคะ ซึ่งจุดไหนคือจุด x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง เนาะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นจุด x หนึ่ง y หนึ่ง นั่นเอง เพราะเราเจอเป็นจุดแรกนะคะ จุดที่สองคือจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดสอง สี่ ใช่ไหมคะ เป็นจุด x สอง y สอง นั่นเองนะคะ อ่า เราก็เอาค่าที่เราหานี่แหละมาหาความชันเพื่อที่จะหาที่หนึ่ง เพราะว่าความชันมันเป็นเส้นเดียวกันตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีความเร่งแค่ค่าเดียวนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามีความชันแค่เส้นเดียวเนาะ อ่ะ มีความชันแค่ความชันเดียวนะคะ y สอง ของเราเป็น สี่ลบศูนย์นะคะ ส่วนด้วย tx x สอง เป็น สอง ลบศูนย์ ใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีนะคะ กำลังสองนั่นเอง นี่คือ a นะคะ ที่เวลา หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ